โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Black Survival นะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นรูทตัวละครที่มีชื่อว่า Echion สายโรงพยาบาลนั่นเองถือว่าเป็นตัว meta ตัวหนึ่งอะนะ ดาบที่ผมจะเล่นก็น่าจะเป็นดาบ damage นะครับผม สิ่งที่เราต้องเอาไปมีอะไรบ้างก็เป็นเสื้อ แล้วก็มีรองเท้าแล้วก็ผ้าพันแผลประมาณนี้แหละ แล้วก็ มันก็ไม่มีใครแย่งรูทจริงๆอะ <laughs> เดี๋ยวเราหาดูก่อนนะครับว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าเราเจอปากกาก็คือจะวินเลย แต่ดูท่าจะไม่เจอปากกานะว่าที่โรงพยาบาลถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุด ของในเกมก็ว่าได้นะเพราะว่ามีทั้งยา มีทั้งเสื้อ อ่ะฮะ เขาโอ้โอเคครับเราสู้ไม่ไหวละนี่ดีกว่า เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไปประหาคารต่อ โดนแย่งที่ที่จริงต้องไปประภาคารนะไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยไปต่อก็ที่ ที่นี่นะ เพราะว่าจะเก็บยาง2อันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ นี่ครับได้แก้วหนึ่งละแล้วก็หาน้ำแข็งอันหนึ่งแล้วก็หิน มันก็จะประมาณนี้นะครับบิว น้ำแข็งที่นี่อาจจะน้อยกว่าที่บ่อน้ำนะครับเพราะว่าบ่อน้ำมันมีเยอะบ่อน้ำมี5อันนี้น่าจะมี ไม่เกิน2ไม่ก็3อะครับ ผมก็จำไม่ได้ด้วย <laughs> ในน้ำแข็ง แต่ว่ารูทปกตินี่ก็ให้แนะนำเล่นนะเพราะว่ามันมีทั้งกระเทียมอันนี้กระเทียมที่โรงแรมมี2อะเราเก็บหมดละ <laughs> หาหินด้วยแล้วก็หาน้ำแข็งไปในตัว ถ้าเจอนะครับ อย่ามาเกมคุณนำ เกมยังผมยังไม่นำเลย ไอคิออนต้องทำตัวก่อนนะครับเพราะว่า โอเคบ่อน้ำไม่โอเคบ่อน้ำไม่โดนแย่งครับได้อยู่ หายาง2ครับ ฮะ ตัวบินโอเคครับผม ถือว่าเป็นเกมที่หนักหน่วงนะ ไม่รู้เจอยางอันหนึงว่าถ้าเจอยางอันหนึงก็คือโอเคแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ครับผม เราต้องเวล6ก่อนนะครับถ้าเราเวล6ปุ๊บก็จะโอเคเลย เอ้าเกมคุณนำแท้ๆ นี่ครับผม ดาบ damage ที่โคตรแรง เข้าหาอะไรอ่ะ เอาป่ะครับ แรงมาก เพียงแต่ต้องเสียเกาะไปอ่ะ เสียแค่เกาะเฉยๆทุกอย่างก็โอเคแล้วครับ ทุกอย่างก็ดีหมดแล้ว อันนี้เราก็หาน้ำแข็งครับ ถ้าเราเจอเราก็จะโอเคเลย รวมไปถึงหาปลาตีนด้วย เรายังสู้คนไม่ได้นะ เพราะว่าของเรายังไม่ฟู ให้รับมีดครับ เขารู้ครับว่าสู้ไม่ได้ เราไปเผาผลาญยาครับ ได้เครื่องประดับแล้วครับ โยโยโย โดนตีซ้อนไม่โอเคเลย เดี๋ยวเราทำหมวกฮีโร่ครับ เดี๋ยวเราไปหาปากกาที่โรงเรียนดู ถ้าไม่เจอปุ๊บ จะมีหมา เอ้า เจอเลยเว้ย สิ่งที่จำเป็นในการเล่นสาย damage ของ Echion อ่ะต้องมีหมวกฮีโร่นะ ไม่งั้นมันจะหักล้างเรื่องเกาะที่ต้องเสียไปอ่ะไม่คุ้มนะครับ เกาะคุณจะประมาณ200นิดๆเองอ่ะ210อ่ะตอน late game แต่ถ้ามีหมวกฮีโร่เกาะคุณก็จะ balance เลย ไม่เกิน230เลย ที่ผมดองกระเทียมไว้ก็นั่นแหละเผื่อเจอ มาม่าแต่ถ้าไม่เจอมาม่าก็ไม่เป็นไรโอเคครับผม เราหาทีวีแล้วก็แก้วครับ นี่เราก็ไปฟาร์มคนอื่นก่อนมั้ง ต้องไปเก็บ stack อะไม่ให้เขาเกิด อ่ะลด damage แต่ไอเรื่อง ของแขนนี่น่าจะตัดทิ้งละ หาแก้วครับ เอา Echion ถ้าพังมันจะ cooldown 30 วินะครับในการที่สร้างมันขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าอยู่ใน late game แล้ว30 วิอ่ะ หนักนะผมว่าหนักนะ ไม่ใช่หนักธรรมดาหนักโคตร หมีเกิดป่ะเนาะ เกิดอะ เนี่ยผม ที่แก้วมีอย่างละสี่นะแต่ละพื้นที่เห็นปะคือแบบ ประมาณเวฟ3นี่ก็ก่อน190ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วนะเพราะว่าถือว่าโอเคเลยครับในระดับหนึ่งเลย ผมว่าต้องหากาวไม่ใช่อะไรดูรูปทรงแบบ ที่มันจะปิด โรงพยาบาลแล้วก็ โอ้ยโรงงานด้วยโอ้ยสุดยอด ไม่เป็นไรครับ วัด ไปแจมครับ ที่ผมเล่นรู้แดงเพราะว่าจะเอาค่าจอก่อนนะนี่ครับ ก็ยังสงสัยอยู่ แล้วก็น่าจะมีตัวละครที่มีชื่อว่ายูกิด้วย นี่ต้องระวัง หาแก้วรัวๆ <laughs> ไม่รู้เจอเปล่า เจอแล้วครับ แล้วก็หาหิน เจอแล้วครับ แต่ไม่เจอกาวนะ เพราะว่า พื้นที่สองที่มันปิดอะ เราหาหมีก็ได้ครับ เวลาหมีเกิดก็เกือบ2เวฟอะ2เวฟเลย ไม่ก็ฟาร์มสัตว์ก็ได้ เจอวิกลินพอดีอะ แต่ไม่รู้ทันปะ เวล13แล้วก็อัพเลยครับ 30วิ ถ้าให้แนะนำก็คือเหมือนเราเกม อาหารก็ฟูก็ให้ทำนี่ไปเลยครับการเดียนสูตร ถ้าทำได้นะ เนี่ยครับ พออัพปุ๊บแบบเกาะมันจะหายโคตรเยอะ นี่ครับผมเกาะหายต้อง10เลย ถือว่าแรงครับ ไม่ใช่ไม่แรง แต่ต้นเกมถือว่าโอเคนะครับผมก็คือแบบถ้าคุณเวฟ2แล้วก็คราฟอาวุธ เทียร์ม่วงได้แล้วอะ ดาเมจแม่งจะแรงสับประหลาดมาก อันนี้คือผมหาหินนะ อาหารนี่ก็ฟูลโอเคนะ ประมาณเทียร์ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า เคเวฟหน้าก็อีกเวฟหนึ่งได้ครับ ถ้าเราครับ อันนี้หรอนะ ใครทิ้งช็อกโกแลตไว้เนี่ย what the fuck หาดินปืนนะครับ <laughs> ไม่รู้เจอปะ เอ้ย ดินปืนที่ประภาคารถือว่าเยอะในระดับหนึ่งนะ ลองลงมาจากไออุโมงค์อ่ะ เนี่ยทำหมวกฮีโร่ปุ๊บอ่ะ มันก็คือ 214นะครับ แต่ late game อ่ะก็คือน่าจะ220กว่าๆแล้ว แล้วก็ไปโรงงานครับ ไปหาเหล็กด้วย แล้วก็ไปหาลวดเลย แล้วก็รอ ถ้าได้การเดนสุดก็คือตัวแม่งจะหนาเว้ย แล้วก็โอกาสที่ รอดตายก็จะสูง ประสิทธิภาพในการใช้ดาบของ ควีน ก็จะสูงปี๊ดเลยฮะ <laughs> บางคนไม่งงเนาะ นี่ครับผมได้ละ ไปวัดดวงกันครับ ว่าจะได้เสื้อป่ะ ที่สนามบินธนูก็มีนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก5วิสุดท้ายให้ทำการย้ายหนีฮะ ไม่ก็10วิสุดท้ายก็ได้ เผื่อคุณแบบย้ายไม่ทัน อย่าไปวัดดวงแบบว่า3วิสุดท้าย มันไม่ work ครับ ถ้าได้เสื้อนี้ปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วเกมก็น่าจะ win แล้วครับ โอเคผมไลฟ์อยู่เนาะ โอเค หาเสื้ออย่างเดียวครับ เจอแล้วครับ นี่ฮะ เสื้อการเดียนสูท เอางั้นเลยนะ ที่รัก แต่เราเจ็บมากขึ้นนะ <laughs> เมื่อกี้ใน skill อะ นี่ฮะ ได้รับ damage มากขึ้น 5% แล้วก็ทำการเพิ่มโจมตีให้กับตัวเอง เดี๋ยวผมหากระทะที่สลามแล้วกัน ไม่ ถ้าเจอก็คือโอเคนะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ กินเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปวัด ดวงที่อันนั้นกันนะ ไม่ใช่อะไรนะเผื่อได้ไก่ <coughs> นี่ไงเจอด้วย ได้แล้วครับไก่ แล้วก็ที่ศาลากลางมีไก่ทอดอีก2อันนะบางคนไม่รู้ สามารถไปหากันได้นะครับ ถ้าไม่เจอลิงก็ไม่เป็นไร โอ้ทำกับหนูอย่างนี้จริงๆไหม สุดยอดจริงเกมนี้ ไม่เป็นไรเรากินอันนี้ไม่หมดเลยก็ได้ เดี๋ยวเขากำลังเล่นรูทนี่นะ เดาครับ โอ้โห70 damage ลิงเกิดปะ ไม่เกิด มีโอกาสเจอสัตว์คือ 50% นั่นแหละไม่ก็ 70% อะถ้าบวกของหาตัวละครศัตรูอะ ไม่ยิงไงเหรอ จบครับ ประมาณนี้นะ เหมือนเกมพวกเขาตามหนักหน่วงอะโดยเซตก็จะประมาณนี้นะครับ คือ โรงพยาบาลสลามปะฮาคาร แล้วก็โรงแรมที่เหลือก็แล้วแต่ตามสถานการณ์เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เขียงบิวเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าถ้าหาเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นไอ้ แบ็คแมมบ้านะ เล่นควีนโอเคกว่าเยอะ แบ็คแมมบ้าเข้าใจครับว่ามันดูดเลือดดี แต่ครับ แต่ก็แต่ มันทำ damage ท้ายเกมไม่ค่อยหนักหน่วงอ่ะ โอเค งั้นก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางสำหรับคนอื่นได้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีครับ